เอาละมาแล้วครับผมกับช่วงลุ้นร้อยทั่วไทยกับถามหาพ่อคุณโดนชับยองกองบองเบลเกอร์
เอ๊
ช่วงที่ทุกท่านนะครับเพียงแค่ร่วมเล่นรายการในเล่นอิสระนะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์อย่างนี้ได้ง่ายๆนะครับ ร่วมรายการทั้งหมดในเล่นอิสระนะครับเริ่มต้น1สิทธิ์นะครับ ร่วมสู่กับรายการที่ร่วมแคมเปญครับไม่ว่าจะเป็นทุกรายการใน 40 MZC บูเดฮานากาเอ็นโปรดักชั่น619 Production New Born New ที่ประตูแชมเปี้ยนเกมแกะดำปาเดบอร่อยดีช่วยด้วยเก่งการช่าง ทุกสัปดาห์นะครับผม ก็มีสิทธิ์อันนี้2สิทธิ์อันนี้2สิทธิ์นะครับร่วมสนุกกับรายการที่ตรงกับรายการปริศนาที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับ3สิทธิ์เป็น3สิทธิ์นะฮะ ถ้าร่วมเล่น original นะครับและโพสต์สาธารณะพร้อมติดแฮชแท็กเล่นอิสระนะครับรับไปเลยอีก5สิทธิ์ ถ้าแจ็คพอตแตกคูณ3ไปเลยนะครับ ประมาณ20กว่าสิทธิ์นะครับที่คุณจะได้มันไปนะครับทุกสัปดาห์ครับเราจับแจกนะครับ1รางวัลรับไปเลย10บาท ทุก3เดือนนะครับจะจับ1รางวัลนะครับก็รับไปเลย10บาทและจับอีกรางวัลนะครับเพื่อตอบคำถามในถามหาพ่อครัวจำยองกบบลเกิดลุ้นอีก100บาท สิ้นปีครับจับรางวัลมาตอบคำถามเพื่อลุ้น500นะครับโดยในสัปดาห์นี้เราจะจับ ครับเพื่อลุ้น10บาทกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรือมาดูครับผมว่ารายการปริศนาของเราในวันนี้เป็นอะไรนะครับผมและรายการปริศนาของเราก็คือ
อ่ะเต้นเต้น
แล้วเหมือนเดิม
<laughs>
เทปที่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เทปที่แล้วเทปที่แล้วเป็นอย่างนั้นครับเทปที่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ที่พี่เลี้ยวไม่ใช่แต่
อ๋ออันนั้น
ไอ้ครั้งที่แล้วไม่ใช่แต่ครั้งนี้ไม่ใช่
อ้าวอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ครั้งนี้มันไม่ใช่ เพราะ
มันรายการอะไรนะ
เอ๊ะมันแปลกๆนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มัน เอ๊ะเราโหลดถูกมาเป็นเราโหลดถูกปะเนี่ย เอ๊ะก็โหลดถูกอันมันนะเดี๋ยว ไม่ใช่รายการของขวัญนะฮะรออีกรายเดี๋ยวมีอีกรายการหนึ่งนะฮะ
สัปดาห์นี้ไม่มีเลยของขวัญนะครับมารอดูกัน
ไม่มี
ไม่มีแน่นอนนะไม่ได้ออนนะครับมีรายการอื่น
ไม่ใช่อะไรผมต้องทำเวลาไงเพราะว่า ฝั่งเจสพัทเขาไลฟ์กันแล้ว
อ่ะเขาเริ่มไลฟ์แล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ทำไมเร็วจังอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรา late
รออีกสักครู่เดี๋ยวเราส่งเลทไปหา
จบปุ๊บเรา late เลยนะ late เลยใช่ไหมจบปุ๊บ
อ่าใช่จบปั๊บเดี๋ยวเรียนเลยนะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค อยู่กับเราก่อนนะครับ
ครับเพราะว่า
โฟตี้นะครับอยู่กับเราก่อน
ลิสระนะครับที่จะไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบิดแล้วรวยโซนแล้วโดนตอน 1 ทุ่มครึ่งกันก่อน
อ่า
เสร็จปุ๊บนะฮะก็จะเป็นการเปิดตัวนะครับ โปรเจกต์ Content of the Month นะครับอย่าง Lifeline Party
อืม
และ จากนั้นก็ไปรับชมรายการใหม่นะครับผม
อ่าอ่า อ่า
รวยแน่แค่ yes
ครับ ครับอ่ะ อ่ะนี่อ่ะมาเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ อันใหม่แล้วมาฟุก
อ่ะเอาใหม่เลยเหรอ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ 5 4 3 ดูเทคนี่เทคเองด้วย
เออ
โอเค
ช่วงลุ้นร้อยทั่วไทยกับ ถามหาพ่อคุณเหรอเดอะแชมเปี้ยนกอมปองเบอร์เกอร์
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องเริ่มดิบอกเฉยๆว่ารายการนี่คืออะไร
ก็แกพูดไม่เคลียร์
อ๋อเหรอโทษที <laughs> โทษ
ก็บอกให้เริ่มใหม่กูก็พูดใหม่สิ
เอออ่ะ
อ่ะและรายการปริศนาเราวันนี้คือ
เออเนี่ย
อันนี้แหละนะครับผมรายการครับฮะใช่เหรอ
อ่าใช่ครับใช่ครับสุ่มมาได้อย่างนี้จริงๆฮะ
ถูกแล้วครับ
อันนี้ถูกแล้วเหรออันนี้ถูกแล้วนะ
ถูกแล้วฮะ
แม่ถามหาพ่อคุณโหลดแชมเปี้ยนกบเบอร์เกอร์นะครับเป็นรายการปริศนาของเราในค่ำคืนนี้ สุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล10 บาทในวันนี้ครับผมจับมาเลย
อ้าวปั๊วะตึ๊ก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 
ดูกันนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับ พร้อมแล้วหยุดเลยครับแล้วขอแสดงความยินดีกับ
ใครใคร ใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชิง อ่า
กองชาววัดนะครับโอ้โห ดูอยู่นะครับแคปหน้าจอมาเลยนะครับแล้วส่งมาให้ยืนยันสิทธิ์นะครับทางเล่นอิสระนะครับ คนบือซะแล้วนะครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรครับถ้ามันยืนยันไม่ทันก็บือเหมือนกันนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับก็เข้าที่โฟนะครับ โฟได้เงิน
ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับยืนยันสิทธิ์มาที่เล่นอิสระนะครับทาง Facebook และมาลุ้นกันได้อย่างนี้นะครับกับถามหาว่าคุณเราจะยองกองปองเบลเกอร์
เย่